เราวันนี้เราต้องไปประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนลูกและนัดตอน8 โมงแล้วกลัวว่ารถติดใช่ไหมเพราะว่าส่วนมากจะใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งทีนี้พี่ป๊อกก็เลยบอกว่า งั้นขับมอไซค์ไปปะล่ะก็บอกอ่ะได้เดี๋ยวซ้อนมอไซค์ไปละกันเพราะว่าเด็กๆไม่ได้ต้องไปด้วยคือไปกันแค่สองพ่อแม่นะจ๊ะ
ทุกคนครับทุกคนช่วยดูคุณช่วยหยิบเสื้อแจ็คเก็ตมาคุณหนาวเหรอ
ไม่ได้หนาว
บอกความจริงมาผมโอเคละผมโอเค
คุณโอเคแล้วใช่ไหมจริงๆไม่อยากบอกความจริงเลย
บอกมาเถอะที่รัก
เพื่อลง เราไม่ได้บอกว่าพี่ป๊อกขับไม่ดีแล้วจะทำให้ล้มหรืออะไรก็แล้วแต่ คำว่าเผื่อล้มไม่ได้แปลว่าต้องเป็นความผิดจากเขาคนเดียวมันอาจจะเป็นจากคนอื่นหรือความซวยนึกออกใช่ไหม
Safety first
เราก็ปึ๊บมาเลยปิดไปถึงข้อนิ้วข้อมือ
อันนี้ครับคุณ ปลายห้อยคอครับ
โอ้ไฟมาขอผู้ปกครองเฮ้ยโอ้โหหมดนี่ภาพนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย รอดไหมฮะ
โอเค
เอ้ย
เขาเป็นคนสวยอยู่แล้วเขาเป็นคนสวยผมเมื่อได้ประมาณนี้ฮะเราไม่ได้เป็นคนหล่อแต่ใด
เฮ้ยใส่หมวกด้วยเราก็ตักไปรับลูกเลย
วันนี้คุณรับบทเป็นราศีอีกี้เดอะสกอยของจริงนะฮะ ไปครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะ กลับมาวันนี้เราจะพาเขาไป ขึ้น BTS ซึ่งเป็นครั้งแรกเราจะไปด้วยกันแต่เราจะไม่พูดอะไรเลยเราจะให้เขาเนี่ยนำทางเรา โอเคไปครับพี่แก้ว
ครับผม
แหมวันนี้นี่คุณได้แบบว่า เต็มที่เลยนะ
อะไรนะคะ
กอดผมแน่นเลยไง ชื่นใจเลยนะ แหม กอดฟินเลยนะ
นี่จากพุง ลมตีหน้าเหมือนแบบได้รับการนวดหน้าด้วยลมไปแล้วหนึ่งคอร์สเต็มๆ
เดี๋ยวผมไปประชุมกับครูก่อนเดี๋ยวรีบกลับมาครับ
One hour later.
เรียบร้อยจ้า
นี่ก็ได้แผ่นเปิดอะไรมาก็โอเคผมว่าเราควรจะรีบกลับ
ใช่ฮะ
ดูฝนวันนี้แบบว่างงๆเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ไป Let's go home.
เอ้ยมาแล้วครับตอนนี้เรามาถึงที่อารีตอนนี้มาถึงแล้วเรามี mission มาเดี๋ยวเราจะมาเตรียมกันเด็กๆมีก้ามีญ่ารู้ไหมว่าเราจะมาทำอะไรกันครับ
เราไปเล่นไอซ์สเกต
ยัง mission แรก
เราไปนั่งรถไฟ
ไม่ใช่ ถูกต้องครั้งนี้เราจะขึ้นรถไฟฟ้าแต่ครั้งนี้สำคัญมากเพราะว่า daddy กับ mommy จะไม่พูดอะไรเลยจะไม่บอกมีก้ามีญ่าเลยว่าใช่หรือไม่ใช่
ไปยังไงอะไรยังไงไม่บอก
ไปยังไงเราไม่รู้เลย mission คือเราต้องนั่งไปที่ Central World ถึงเราจะได้ไปเล่นไอซ์สเกตกันที่นั่นใช่ไหมลูกเราจะไปยังไง
เราก็มี ticket
Ticket that's right แล้วเราต้องไปเอา ticket ที่ไหนคะ
แล้วก็ไปเอาที่ โรงรถไฟ
ที่ตรงรถไฟถูกต้องมีก้ามีญ่าต้องไปถามพี่เขาบอกว่าพี่คะหนูสองคนกับคุณพ่อคุณแม่จะไป Central World ต้องไปที่สถานีไหนพอพี่เขาบอกมาปุ๊บว่าสถานีนี้ค่ะเราก็บอกเขาว่ากี่บาทครับเราก็เอา money ให้เขาแล้วเขาก็จะเอา ticket ให้เราเสร็จปุ๊บพอเราเข้าไปในสถานีแล้วเนี่ยมันจะมีสองทางซ้ายกับขวาซึ่งเราไม่รู้เลยว่าไปทางไหนเพราะว่าเรายังอ่านไม่ออกเราก็ต้องถามพี่เขาว่าไปสถานีนี้ไปทางไหนคะ
พูดซะยาวเลยแม่มันยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว จริงวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกจะทำได้ไหมเอามือมาก่อน one two three โอเคแจกเงินครับแจกเงินโอเค this is 200
Okay, for me.
อันนี้ก็คือเป็น mission ที่เราจะลองฝึกลูกเราเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้านะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันเราจะไม่พูดอะไรเลยนะเราจะเดินอย่างเดียวไป
Mia go. พี่คะเอาขอเอา ticket หน่อยค่ะ
ไปไหนคะ
จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์กี่คนคะ
สี่คนค่ะ
สี่คนนะคะ
หรือว่า
เซ็นทรัลเวิลด์ลงสถานีชิดลม4
เลย
คน160 บาทค่ะ
60 บาท
160 บาท
It's in my pocket. It's in your pocket. Yes, มีสองใบ
รับ200 บาทนะคะ
อ่ะไอ้คนหน้า Yeah. Yeah, that's our ticket is too high. I can talk that. I can talk.
ตั๋ว4 ใบเงินทอน40 บาทค่ะ
I can't. Mika, here go.
อันนี้ตั๋วค่ะ4 ใบนะคะ
I can't get it.
เรียบร้อยค่ะ
I can't get it.
สวัสดี สวัสดี Dad, here go. สวัสดี
เอา ticket ไปทางไหนอะคะ
คนนั้น
ไปทางไหนต่อคะ
we can go ทางนี้ ทางนี้ Where we gonna go? That way. พี่ครับไปทางไหนครับ
อะไรนะคะ
ไปทางไหนครับ ไปทางนู้น เขาบอกให้ไปทางนั้น ขึ้นบันไดเรือจับมือ มีก้าจับมือครับ
เขาเนี้ยบอกไปเซ็นทรัลเวิลด์เราต้องลงสถานีไหนอะคะ
เขาไม่ได้บอกอ่ะ
เขาไม่ได้บอกเหรอคะ
ได้ หรือว่า
เซ็นทรัลเวิลด์ลงสถานีชิดลม 4 คน 160 บาทค่ะ
It's okay. You can ask people. เดี๋ยวเข้าไปแล้วไปถามพี่เขาเลย
เซ็นทรัลเวิลด์ต้องลงตรงไหนอะ
พี่คนไหนก็ได้เออ
เซ็นทรัลเวิลด์ลงสถานีไหน
อาทิตย์ ไปสถานีไหนคะ
ชิดลมค่ะ
ชิดลมเหรอคะ
จะถามอะไรหนูถามใหม่หนูจะถามอะไรถามใหม่ จะไปไหนคะ
จะไปไหนคะ
ไม่หนูว่าจะไปไหน จะไปไหนคะ หนูจะไปที่ไหน
จะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
แล้วหนูอยากรู้อะไรคะ
ไปเล่นไอซ์สเกตค่ะ
แล้วหนูจะถามว่ายังไงแล้วเราต้องไปลงสถานีไหนอะคะ
ที่ลงสถานีไหนคะ
ไปเซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปลงชิดลมค่ะ
ไปลง ชิดลมเหรอคะ
ลงชิดลมเหรอ
No.
รู้จักชิดลมไหม
Why? รู้จักสิ
รู้จักชิดลมนะฟังนะชิดลมมาแล้วต้องบอกมามีนะคะถ้าเขาพูดชิดลมบอกมามีนะ
ไหวไหมครับ
เออตั้งแต่ขึ้นมาเลยจ้ะ มามีนั่งแล้วกันคุณยืนกันไปนะ
ชิดลมเหรอยังไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้มันไม่ใช่ชิดลมมีก็ไม่ได้ยินเลยเขาไม่ใช่ชิดลมรถไฟ
อันนี้สถานีอะไรอะคะ
สถานีอะไรอ่ะ
ได้ฟังหรือเปล่า
เขายังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหมคะ
You can come sit with Daddy. I wanna sit with you. Oh, I wanna sit with you. It's my ticket. But I just talk myself. It's my ticket.
เขาบอก station อะไรอะคะ
ไม่ใช่ไม่ station ไม่ใช่ของเรา ของเรามันนาน
อย่าลืมฟังนะ
อยากคุณฟังอยู่
ค่ะฟังด้วย
Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Mommy shark do do do. Mommy shark. Baby shark do do do. I think not. Not.
ยิ้มอะไรคะ
Oh yes, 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 yes,
ใช่เหรอ
yes,
ชิดลมเหรออ้าวโอเคไปอ่ะ
yeah, yeah, yeah. Not. It's not. No, yeah. มีอะไรฟังเมื่อกี้ไหม เห็น ฟัง ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยฟัง
ก็ไม่ใช่
แล้วเขาบอกว่าที่นี่อะไรนะคะ
Yes, yes.
เขาบอกใช่ชิดลมเหรอคะอ่านะลงไปดูกันว่าใช่ชิดลมหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
อ่ะถามพี่เขา
ใช่
ถามพี่เขา
ว่าที่นี่ที่ไหน
พี่เขาเป็น
จะได้ชัวร์ไงเราลงถูกที่หรือเปล่าเนี่ย
รปภที่นี่ไปเร็ว
ใช่
เร็ว
ไปไหนคะพี่ถามนะ
ไปไหนครับ ไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ไม่ละ เซ็นทรัลเวิลด์
ลงที่นี่ครับถูกแล้วลงไปข้างล่างเลยครับ
อ๋อ
เย้
ฮะ
ปิดหน้าก็ลืมไปเลยไงว่าไม่ย่าคิดว่าย่าไม่เคยมาที่นี่ย่าก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าไม่ได้มีย่าบอก yes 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 เราไปนู่นแล้วนะนั่นน่ะ
เกือบแล้ว I don't know. Left or right?
เมื่อกี้เขาบอกไปทางไหนนะคะเขาชี้ไปทางไหน
ไม่รู้
นี่เดี๋ยวนี้บอกแล้วถ้าเราไม่รู้เราถาม
เรียก
เราถามดีกว่า
เราไปถามดีกว่า
โอเคป่ะ
ก็
เดี๋ยวนี้ไปรอกันตรงนี้นะ
โอเค
ไปถามกันเองเลยนะ
บาย
โอเคค่ะ
พี่คะ ไปทางไหนทางขวาหรือทางซ้ายคะ เซ็นทรัลเวิลด์ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ฝั่งนู้นเดินตรงเลยค่ะ
ค่ะ ไปทางนั้นตรงเลยตรงไปเลยฝั่งนั้น
เขายังคะ
ขอบคุณ
ยังไม่ได้ขอบคุณ
พี่ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
นำเลยนะคะนำเลยค่ะ
ลูกค้าเราจะไปไหนแล้วเนี่ย จบแล้วเหรอ Where?
เราไม่รู้เราก็ถามสิลูก
That way, that way. No, straight. This way. Yeah. I don't know too.
ดีว่าต้องถามคนแล้วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงทางเราจะเสียเวลา เราหาคนเลยคนไหนก็ได้เข้าไปพี่ครับ
พี่คะ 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 ขอไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้ไหมคะ มันอยู่ไหนคะเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ไหนคะ
เซ็นทรัลเวิลด์ไปทางไหนถึงสอง งั้นอย่างเดียวค่ะ
ตรงนี้ไปค่ะ ค่ะตรงไปละค่ะ ตรงไปเลยหมามีไปทางนี้
นี่แล้วเราถามคนเราไม่เคยขอบคุณเลย เพิ่งสอนไปเมื่อกี้
อย่าลืมนะคะ
ไปขอบคุณครับไปขอบคุณเขาไปเขายังอยู่เร็ว กล้าด้วยไปเร็วๆเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ขอบคุณค่ะ พี่ครับ ขอบคุณครับ
นำค่ะนำเลยครับไปครับ
ตรงไปสิ ถ้าไม่ฝั่งนี้ต้องตรงไปอีก แล้วตรงไปแล้วก็เห็นอีกใช่ไหมเนี่ย ใช่ นี่ก็อันนี้เป็นคอนโดเรา อันนี้คอนโดเรา อันนี้คอนโดเรามียักษ์จำได้
คอนโดเราอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ตอนไหน
คอนโดอะไร
นี่ไงเราเห็นแล้วใช่เลยคนนั้นเลย ลงไปแล้วเห็นเลย
ผ่านไปอีกหนึ่งประตู
นี่เราจะไปไหน จะไปไหน
ต้องไปตรงนั้นแน่
แล้วเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ไหนอะลูก
อยู่คนนั้นเลยตรงไปอีกฉันเคยอยู่นี่ ใช่ ใช่ ก็เราลงไปไหนดีอ่ะ จะไปฝั่งไหนดีนี่ไง ไม่ขึ้นบันไดก็ได้
อ่ะขึ้นบันไดกันไป
ไม่อยากไม่ได้ไกล
ในที่สุดฉันก็ได้เข้าแอร์สักที
เอามาฟังกันดีๆแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คุณทำดีมากแต่คุณทำพลาดไป2อย่างนิดนึง อันดับแรกคือถ้า daddy ไม่ได้บอกว่าใช่ไหม เราเลยไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ตั้งใจฟัง
รถไฟอ่ะ
เราต้องฟังเพราะว่าเขาบอกว่าสถานีต่อไป ชิดลมเขาพูดกับอีกอันนึงคือถ้าเราไม่รู้มันไม่เป็นไรเลยลูกมันไม่มีใครรู้อะไรทุกอย่างเราถามคนได้แล้วพอเราเดินตามทางเข้าไปเราไม่รู้อีกเราก็ไปถามคนต่อไปได้ ไม่ต้องกลัวเลยโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ Good job
ให้จมูกโด่งๆหน่อยเนี่ย โดนลมแบบนี้ทำไมแล
ไป ถึงแล้วไป
Let's go ไปไอซ์สเกตถึงแล้วเนี่ย
ไอซ์
ต่อจากครั้งที่แล้วที่พาลูกมาและแห้ว ประกาศปิดซ่อมชั่วคราวลูกเขาปิดอะลูก
มันมีมันปิดเหรอ
ใช่ มันปิดแล้วไม่มีดวงมาเลยแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านมาหลายเดือนเหมือนกันนางก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะก็ได้สานฝันเด็กๆสักทีจะได้เล่นไอซ์สเก็ตสักที เดี๋ยวไปดูกัน
เยี่ยแบบนี้เหรอ น่ารักมากเลย
คุณชอบไหม น่ารักไหม
น่ารัก
มีก้า มีก้าบ๊ายบาย ยิ้มอย่างเดียวเลย โอ้โห ตอนนี้ไม่รู้ใครช่วยใครแล้ว
เอาแมวน้ำช่วยด้วยเว้ย โอ้โหลวนลามแมวน้ำแล้ว
ลูกยังสนุกอยู่แหละแต่พ่อแม่ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่มีแรง นี่เล่นตั้งแต่อายุเลขตัวเดียวอะ
โอ้โห
ครั้งสุดท้าย World Trade Center จำไม่ได้แล้ว โอเค วันนี้เด็กๆทำ mission สำเร็จนะครับ เราก็จะพาไปรับรางวัลกันที่ร้านหนังสือคนละหนึ่งเล่มนะคะ มีสามารถเลือกได้เลยได้ดีช่วยดูให้นะคะ ว่ามันโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวให้รางวัลหนึ่งชิ้นนะทำ mission สำเร็จพา daddy มาเซ็นทรัลเวิลด์ได้
การหลอกล่อลูกให้อ่านภาษาอังกฤษเนี่ยต้องแบบค่อยๆแบบเป็นน้ำจิ้ม ใช่ไหม นี่คือจากเมื่อเช้าเลยสดๆที่เราขับมอเตอร์ไซค์ไปกัน
ใช่ มันต้องอย่างนี้หนึ่งมีภาพสองคือตัวหนังสือน้อยๆไม่ต้องเยอะพ่อแม่ก็จะได้ไม่เหนื่อย
เนี่ย
นึกออกใช่ไหมแล้วลูกก็จะได้สนุก
นึกออก
อันนี้ได้ไหม
อันนี้ดูโอเคนะคะ
อันนี้
เนี่ยหาอันอื่นค่ะเพราะเขาเลือกอันนี้ไปแล้วเรายืมเขาได้แล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ
Mommy, I like this one. Yes.
หนูชอบอันนี้เหรอคะ
Yes. Yes.
อันนี้แบ่งกันโอเคไหมคะอันนี้คุณเลือกอันนี้คุณเลือกได้แล้วเรียบร้อยบอก daddy เลยค่ะ
Daddy, Daddy, I want this one.
โอเค
I want that.
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆพร้อมกันสองคนพร้อมกันสองคน
Daddy คะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ไปลุย BTS มาแล้วเนี่ยเราก็มั่นใจแล้วว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะสามารถดูแลตัวเองกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีกิจกรรมให้เด็กๆเขาไปสนุกสนานแบบไป adventure มีนู่นมีนี่ให้ทำแต่ว่าครั้งนี้คือกี้กับพี่ป๊อกไม่ว่างจะส่งให้เด็กๆไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวกี้เนี่ยจะแอบตามไปดูว่าเป็นยังไงบ้างดูแลกันดีๆนะลูกบ๊ายบาย
นี่รู้เปล่าวันนี้จะไปไหนกัน
ไปค่ายอาหารไก่
เหรอ นี่วันนี้เนี่ยหมามีเขาฝากกิจกรรม challenge มาให้ด้วยนะว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่าพร้อม challenge นะครับ หืม
ไม่เป็นไรครับง่วงหน่อยครับ
ไม่เป็นไรครับง่วงหน่อยครับ1 2 3ตัวอะไรนะเลือกตัวอะไร
ตัวอะไร หืมไม่รู้เหรอตัวอะไรร้องแบ๊แบ๊มีญาติว่าตัวอะไร
นก
นก
มามีเขาฝากเรื่องสำคัญมาเลยนะว่าเด็กๆต้องเติมพลังความพร้อมก่อนออกลุยกันนะครับ
เขาได้ยินเราเขาก็หันหน้ามาหาเราเลยอ่ะ
โอ้
นี่อุ้ย
ของเขามากเลยอ่ะ
ยกสูงถูกต้องกล้าเก่งมาก
เดี๋ยวเอายักษ์ไป หมดแล้วเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
จับดีๆนะ
อย่างนี้นะครับอย่าปล่อยนะ
เบาๆนะ
เบาๆนะครับเบาๆนะเบา
เขาเก่ง ทำไมเขาเก่งมีย่ามี ทำไมเขาเก่ง
ๆไม่
แกล้งเขาดิ้นเราต้องอุ้มเขาไว้
มันจะงับนิ้วมีย่าไม่อยากให้มันงับนิ้ว
เรายื่นให้กับมือได้เลยยองๆแล้วก็ยื่นให้เขากินครับ
คุณนี่น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว
พร้อมไหมครับพร้อมไหมคะ เดี๋ยวพี่เปิดเครื่องให้ดูก่อนนะบริเวณสีดำๆที่หนูเห็นตรงนี้ร้อนห้ามเอามือไปจับโอเคไหมคะ เดี๋ยวพี่
ต้อง มีหลายอันนะดูให้หลายๆสีนะ อย่าทำเหมือนกันทุกอันเดี๋ยวมามีมาดูเดี๋ยวมามีมาดู ทำดีๆเลย
เราทีนี้เสร็จแล้วเอาใส่กล่องนะโอ้ยอย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยวเพิ่งกินเดี๋ยวเพิ่งกินอดใจก่อนเราให้มามีเราให้มามี
รอให้มา
เราทำให้มามี
คีบแล้วก็ วาง
หกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมในนี้
เสร็จแล้ว
โอเค
ระบายสีกัน
โอเค
ใคร paint สเก็ตบอร์ดคะ
ช่วยมียาทำได้ไหม
ได้ค่ะแล้วสนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
สำหรับ challenge วันนี้นะคะที่ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามั่นใจว่าเราเนี่ยเตรียมพร้อมเขามาอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องภูมิต้านทานและความคิดนะคะโดยเฉพาะเด็กยุคนี้เนี่ยขาดภูมิต้านทานไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าทุกการเรียนรู้ที่มีมากกว่าบวกพัฒนาการทางความคิดของลูกเนี่ยเริ่มต้นจากร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยุคนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไวการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนนะคะภูมิต้านทานที่ดีตั้งแต่ต้นจึงสำคัญกับลูกมากที่สุดนี่เลยค่ะกี้เลือกเป็น High Q Super Go นะคะมีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะยืนหนึ่งเรื่องภูมิต้านทานและสมอง ที่สำคัญเนี่ยเขามี DHA สูงถึง 40 มิลลิกรัมต่อแก้วเลยนะคะ มีวิตามิน B12 ช่วยเสริมเรื่องพัฒนาการความคิดด้วยนะคะทุกคน เอาไปเลยเด็กๆอีกหนึ่งค่ะ
ขอบคุณกู
ขอบคุณกูเหรอคะเอาค่ะ เด็กๆนี่แข็งแรงเพราะฉะนั้นพร้อมเรียนรู้ด้วยตัวเอง แนะนำคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะคะ เตรียมพร้อมลูกตัวเองให้แข็งแรงเขาจะได้ไปเรียนรู้นอกบ้านอย่างเต็มที่นะคะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากดูเด็กๆ ไปตะลุยทำกิจกรรมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาให้เราข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปลุยนะจ๊ะ
1 2 3
เย้